ในวันนี้เป็นร่มพาราฟอยล์ขนาด สองร้อยห้าสิบสอง ถึง สองร้อยหกสิบสี่ ตารางฟุต เป็นร่มสี่เหลี่ยมชนิดผืนผ้า เจ็ด เซลล์ เป็นร่มที่นิยมใช้ในการแข่งขันโดดร่มประเภทแม่นยำ ซึ่งเป็นที่ยอมรับของนักโดดร่มทั่วโลก ขนาดของร่มขึ้นอยู่กับน้ำหนักและตัวของนักโดด น้ำหนักรวมของร่ม สิบห้า กิโลกรัม อัตราร่อนลง สามต่อหนึ่ง ในแนวราบและแนวดิ่ง อัตราตก สิบถึงสิบห้า ฟุตต่อวินาที อัตราเดินหน้า สิบห้าถึงยี่สิบ ฟุตต่อวินาที สู้ลมได้ประมาณ ยี่สิบ น็อต ใช้ระบบเปิดร่มแบบ บี โอ ซี หรือร่มนำมือจับด้านขวา ระบบความปลอดภัย เอ เอ ดี Automatic Activation Device หรือเครื่องเปิดร่มอัตโนมัติ โดยจะทำงานที่ความสูง เจ็ดร้อยห้าสิบ ฟุต เมื่อนักโดดหมดสติ และไม่สามารถเปิดร่มได้เอง จะมีร่มช่วยขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางฟุต ตราอักษร Eagle เมื่อมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นในกรณีร่มใหญ่ไม่กาง หรือร่มกางไม่สมบูรณ์
ครับสำหรับนักโดดร่มในวัน